ชื่อหนูค่ะ รู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเองดีกว่าค่ะ ก็อสังหาริมทรัพย์มีอะไรที่เราต้องเรียนรู้อีกเยอะมากค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเราได้เรียนรู้มาเพิ่มเติมจากสิ่งที่แต่ก่อนที่เราไม่มีความรู้เลยเป็นศูนย์ ตอนนี้ก็ พัฒนามาระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็ยังอยากพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ ยากลำบากไหมจริงๆแล้วถือว่าหนูโชคดีที่อยู่ในครอบครัวของชนชั้นกลาง แต่ว่าเป็นลูกคนเล็กที่พี่น้องอายุมากกว่าหลายปี เพราะฉะนั้นก็คือที่บ้านเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าคอยดูแลเราถือว่าโอเค แต่ทีนี้ สิ่งที่เขาคอยสอนเราตลอดก็คือเราควรที่จะพัฒนาตัวเองตลอด ก็เลยเป็นคนที่อยากที่จะเรียนรู้สม่ำเสมออะไรประมาณนี้ค่ะ ชีวิตดีขึ้นการที่ได้มารู้จัก Home Property Consulting เนี่ยถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าความที่เราจะสามารถเข้ามาในงานที่อยู่ในบริษัทแล้วมาเจอกลุ่มคนที่คอย support กันเป็นแรงบันดาลใจดีๆ แล้วก็เป็นพลังบวกให้กันเนี่ยหนูเชื่อว่าไม่ได้หาได้ง่ายๆในสังคมสมัยนี้ แต่ Home Property เนี่ยเป็นที่ที่หนึ่งที่ถือว่ามีเรื่องตรงนี้มาให้ครบ แล้วก็เป็นสังคมแห่งการพัฒนา ก็รู้สึกดีมากๆที่ได้เข้ามาร่วมจอยกับ Home Property Consulting ค่ะ